ค่ะ เริ่มท่าที่หนึ่งค่ะเตรียมท่าเตรียมนะคะ
หรือเกรงใจคน อยู่ข้างๆบ่โทรหาก็บ่เป็นหยังแต่รับสายน้องบ้างได้บ่
1 2 3 4
ใจดำแท้นอ
5
ทิ้งให้หน้าจอว่าง
6 7
หรืออ้ายหา
8
วิธีลืมกัน คนอย่างน้องนั้นฟังก์ชันบ่พอ
8 7 6 5
มือถือรุ่นทันสมัย
4 3
ใช้งานแค่ฟังเพล
2 1
ง สิเลิกสิคบกันต่อโทร
1
บอกได้บ่
2
อย่าใจ
3
ดำหลา
4 5
ย
6 7 8 8 7 6 5 4 3 2 1ท่าที่สามค่ะ 2 3
คือทอดแห้งโทรหา
4 5
ก็บ่รับสา
6 7
คือทอดเลยหา
8
ต่อไป
8
ก็สายบ่ว่า
7 6
วางเงินบ่ได้หรือเกรงใจคนอยู่ข้างๆบ่โทรหาก็บ่เป็นหยังแต่รับสายน้องบ้างได้บ่
5 4 3 2 1 ท่าที่สี่ค่ะยก
ใจดำแท้นอ
2 3 4
ทิ้งให้หน้าจอว่าง
5
หรืออ้ายหาวิธีลืมกัน
6 7
คนอย่างน้องนั้นฟังก์ชันบ่พอ
8 8 7
มือถือรุ่นทันสมัยใช้งานแค่ฟังเพลง
6 5 4
สิเลิกสิคบกันต่อโทร
3 2
บอกได้บ่
1
อย่าใจ
เปลี่ยนข้างนะคะยืดที่สุดแขนค่ะ
ดำลา
1 2 3 4 5 6 7 8 8 7 6 5 4 3 2 1หมุนตัวหมุนเอวนะคะ บิดไปค่ะ
บ่เจตนาสิฮักแฟนเขา
1 2
บอกหัวใจเรา
3
ระวังคนมีภรรยา
4
ศีลห้าข้อสามห้ามแวะเวียน
5
ตอนเป็นนักเรียนเคยท่องมา
6 7
บ่คิดเลยว่าต้องมา
8
พบหา
8
อายมาเกี่ยวพันบ่ทันสงสัย
7 6
เลยต้องเพลอใจ
5
ลวงตัวคบมาตั้ง
4
นาน เมื่อรู้เจ็บแสนหักแฟนเพิ่นต้องตกเผชิญในเหตุการณ์หักฮอด่ทางตัน
3 2 หนึ ง พายเรือนะคะ
ฝันต้องสลาย หักเขาทำไม
2
เจ็บหลายเมื่อใครถามมาตกเป็นจำเลยสายตาเฝ้าหาหนทางตัดใจ
3 4 5 6 7
ขอเวลา
8
ลืมหรือว่ายืมแฟนเพิ่นฉีกไกล
8 7
เรื่องนี้น้องเป็นฝ่ายไป
6
หากอายแต่ต้องขอ
5 4
ลา
3
บ่เจตนาแย่งแฟนผู้ใด
2 1
หากเขาทำไม
1 2
อย่าถามซ้ำเติมน้ำตา
3 4
ให้อายกลับไปหาครอบครัวน้องขอถอนตัวเรื่องผ่านมา
5 6 7
ฝากบอกพัญญา
8
ว่าน้อ
8
งขอ
7
โท
6
ษ
5 4 3 2 1ท่าว่ายน้ำนะคะแยกขาค่ะ กด 1 2
บ่เจตนาแย่งแฟนผู้ใด
3 4 5
หากเขาทำไม
6
อย่าถามซ้ำเติมน้ำตา
7
ให้อายกลับไปหาครอบครัว
8
น้องขอถอนตัวเรื่องผ่านมา
8 7
ฝากบอกพัญญา
6
ว่าน้อง
5
ขอโท
4
ษ
3 2 1 กรรเชียงนะคะ กดปลายไม้ลงนะคะว่ายถอยหลังค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 7 6 5
เพิ่นก็โทรหาเวลาที่เพิ่นเหงา
4 3
เพิ่นก็มาเว้าว่าจังซั่นจังซี้
2
บางมื้อบางเว็นเพิ่นก็บุกมาถึงที่
1 พลาบินค่ะ
ซื้ออันนั้นอันนี้มาฝากเฮา บางมื้อก็เฮ็ดข้อความส่งถึง
1
อ้อนคำซึ้งอ่านแล้วอินในใจ
2
เรา บอกว่าบ่เคยคบใครมาก่อนเฮา
3
บอกว่าข้อยมักเจ้าตั้งหลาย
4 5 6
เกือบสิเชื่อย้อนเห็นเพิ่นเป็นผู้ใหญ่
7
เป็นตาจริงใจเป็นตารู้ตนเอาเหลือ
8
แต่ความจริงคือมีหลายคนตกเป็นเหยื่อเพิ่นแอบเผื่อคำอ่อนใจกับหลายคน
8 7 6
จังแม่นเพิ่นคักจังแม่นจังแม่นเพิ่นคัก
5
จังแม่นเพิ่นคักจังแม่นจังแม่นเพิ่นคัก
4
เกือบบ่ฮู้จักเกือบทำหัวใจหล่น
3
จังแม่นเพิ่นคักจังแม่นจังแม่นเพิ่นคักซ่อนหัวใจยักมากับความน่ารู้ตน
2 1 เตรียมนะช่างนะคะ
บ่ฮู้ซุมเฮาไปแน่น้ำตาหล่น เกือบโด
1
นจังแม่นเพิ่นคัก
2
อีหลี
3 4 5
เป็นห่วงผู้สาวซุมเฮายันใจเผลอ
6
บอกกันแน่เด้อถ้าไปเจอสไตล์นี้
7
มันแท้ผู้ชายหล่อๆและตัวดี
8 8
และซุมผู้ชายหล่อๆและตัวดี
7
สิหาอกฟรีอีหลีเด้อถ้าบ่ซื้อ
6 5 4 3 2 1 ล้างดูดาวนะคะ ชิดขาเข้ามาค่ะ ตาตามนะคะ 1
เกือบสิเสือย้อนเห็นเพิ่นเป็นผู้ใหญ่
2
เป็นตาจริงใจเป็นตารู้ตนเอาเหลือ
3
แต่ความจริงคือมีหลายคนตกเป็นเหยื่อ
4
เพิ่นแอบเผื่อคำอ่อนใจกับหลายคน
5 6
จังแม่นเพิ่นคักจังแม่นจังแม่นเพิ่นคัก
7
จังแม่นเพิ่นคักจังแม่นจังแม่นเพิ่นคัก
8
เกือบบ่ฮู้จักเกือบทำหัวใจหล่น
8
จังแม่นเพิ่นคักจังแม่นจังแม่นเพิ่นคักซ่อนหัวใจยักมากับความน่ารู้ตนบ่ฮู้ซุมเฮาไปแน่น้ำตาหล่น
7 6 5 4
เกือบโดนจังแม่นเพิ่นคักอีหลี
3
จังแม่นเพิ่นคักจังแม่นจังแม่นเพิ่นคัก
2
จังแม่นเพิ่นคักจังแม่นจังแม่นเพิ่นคัก
1
เกือบบ่ฮู้จักเกือบทำหัวใจหล่น
พลังสาวแกร่งนะคะแยกขาค่ะ ยกขึ้นสูงนะคะ
จังแม่นเพิ่นคักจังแม่นจังแม่นเพิ่นคัก
ลงหลังค่ะ
ส่วนหัวใจยับมากับความน่ารู้ตน
1 2
บ่หูสำเฮาไปแน่น้ำตาหล่น
3
เกือบโดน
4 5
แม่นแล้วคักอีหลีน้อ
6 7 8 8 7 6 5 4 3 2 1แข็งแรงเอวคอดค่ะ1 2 3 4 5 6 7
เขามาฮักอายบอกจากใจว่าบ่เป็นหยัง
8 8 7
ที่ใจระวัง
6
ก็คือย่านอายฮักเขา
5
สังคมยุคใหม่ ห้องใจ
3
มีหลายทางเข้า
2
ย่านอายบ่มีแค่เรา
1
เมื่อเจอสาวเดินผ่านตา
สุดยอดเข่าสบายค่ะ
น้องยอมรับว่าหมดปัญญาที่จะทานไหว
1 2 3
ถ้ามีสาวใด
4
ตั้งใจดึงอายเข้าหา
5
เพราะสองเราห่างบางครั้งบ่ได้พบหน้า
6 7 8
นอกใจได้ทุกเวลา
9 7
หากเจตนาลวงกัน
6 5
ในที่ทำงาน
4
ยิ้มหวานกี่รอยยิ้มให้
3 2
เบอร์สาวกี่สาย
1เที่ยววนรอบค่ะยกไม้สูงนะคะ
รักเคยถือต่อไว้
แยกขานะคะ
มันคงได้ อย่าได้เพลอใจเกี่ยวพัน
1 2
ล้อมรั้วหัวใจให้
3
มัน ป้องกันสัญญาใจเรา
4
เขามองดูอายบอกจากใจว่าบ่ถือสา
5 6 7
ขอเพียงสายตา
8
อายอย่าไปมองดูเขา
8 7
ทุกช่องทางใจ
6
จ้างยามรักแท้ยืนเฝ้า
5
ปกป้องรักงามสองเรา
4
อย่าให้เขาข้ามพรมแด
3 2
นใจ
1รอบเรียบร้อยนะคะ1 2 3 4 5 6
ในที่ทำงาน
7
ยิ้มหวานกี่รอยยิ้มให้
8
เบอร์สาวกี่สายทักทายมือถือต่อไว้
8 7
มันคงได้
6
อย่าได้เพ้อใจเกี่ยวพัน
5
ล้อมรั้วหัวใจให้มัน
4 3
ป้องกันสัญญาใจ
2
เรา เขามองดูอายบอกจากใจว่าบ่ถือสา
1 ทศกัณฐ์นะคะ
ขอเพียงสายตา
1
อายอย่าไปมองดูเขา
2 3
ทุกช่องทางใจ
4
สร้างยามรักแท้ยืนเฝ้า
5
ปกป้องรักเดิมสองเราอย่าให้เขาข้ามพรมแด
6 7 8
นใจ
8 7 6 5 4 3 2 1 เบื้องหลังนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8
ถ้าหากสวรรค์กล้ารับประกันว่ามีชาติหน้า
7 6
น้องอาจสิหาวิธีห้ามใจหักอาย
5 4 3
เมื่อเทวดาบอกกล้ายืนยันถึงชาติต่อไป
2 1เฉียงหน้านะคะ
น้องจึงขอเททั้งใจ หักอายหมดในชาตินี้ ตอบแทนไมตรีแทนฮักดีๆที่อายมีให้
1 2
ส่งมอบความหมายฮักที่จริงใจให้อายเต็มที่
3 4 5
หัวใจ
6
จนจนถูกใครสักคนฮักมากอย่างนี้
7
เวลาชาติเดียวที่
8 เปลี่ยนข้างค่ะ
ย่านใช้ความดีแทนคุณ
1
บ่พอ
2 3 4
หนักบ่ท้อ
5
เหนื่อยน้อ บ่แพ้
7
ขอเพียงแต่ได้
8
ดูแล ได้ทำดีต่อ
วางไม้นะคะ
ยื่นผ้าซับเหงื่อซักเสื้อเปื้อนเงาขัดรองเท้า
ประสานมือเอาไหล่เอาคางวาง 1
รอทางใจเป็นหลุมเป็นบ่อ
2 3
ก็ขออยู่คู่เคียงกัน
4 5 6 7
ในเมื่อสวรรค์บ่รับประกันว่ามีชาติหน้า
8 8 7 6
น้องจึงรักษาทุกเสี้ยวเวลาด้วยใจ
5 4
หักมัน
3
ทุ่มเท
2
ทุกอย่างเพื่อจะปูทางให้เราคู่กัน
1 แตะข้างนะคะ แตะข้างขาแขนไปพร้อมกันนะคะไป
ทำดีกับอายทุกวัน เพราะย่านชาติหน้าบ่ม
1 2
ี
3 4 5 6 7 8 8 7 6 5 4 3
หนักบ่
2
เหนื่อยน้อก็
1
บ่แพ้ ขอ
1
เพียงแต่ได้สิดูแล
2
ได้ทำดีต่อ
3
ยื่นผ้าซับเหงื่อซักเสื้อเปื้อนเงาขัดรองเท้า
4 5 6
รอทางใจเป็นหลุมเป็นบ่อ
7
ก็ขออยู่คู่เคียงไป
8 8
ในเมื่อสวรรค์บ่รับประกันว่ามีชาติหน้า
7 6 5
น้องจึงรักษาทุกเสี้ยวเวลาด้วยใจหักมัน
4 3 2
ทุ่มเท
1
ทุกอย่างเพื่อจะปูทางให้เราคู่กัน
แตะหน้านะคะ
ทำดีกับอายทุกวัน
1
เพราะย่านชาติหน้าบ่มี
2
สิขอฮักอายทุกวัน
3
เพราะย่านบ่มีชาติหน้า
4 5 6 7 8 8 7 6 5 4 3 2 1เล็งสายตานะคะ 1 2 3 4
เงียบหายไปนานคือทอดคำหวานไอ้คนบ้านไกล
5 6
ป่านนี้น้ออายุจังใดคือบ่ห่วงใยหัวใจน้องเลย
7 8
เจอหน้าก็หวานเมื่อห่างกันอายก็ทำเฉยโหดแท้น้อคือคนบ่เคย
8 7 6 5
เงียบหายไปเลยบ่มีน้ำใจ
4
นั่งใจ
3
ลอยเฝ้ารอคอยน้อยใจเหมือนกันลมบ้านน้องเที่ยวมาเว้ายัน
2 ดัดไหล่หน่อยนะคะ ดัดไหล่ดัดหลังนะคะ
ว่าสิขึ้นคาน
ทำได้
ค่อยๆต่อไป ยิ่งฟังคำคน ยิ่งกังวลว่าวุ่นใจหลายย่านแต่เป็นดังเขาเว้า
1 2
อายอยู่บ้านไกลเห็นใจน้องบ่
3
หากจริงใจอย่าให้คอยนาน
4
น้องอายสายตาชาวบ้าน อยากให้อายนั้น
5
รีบมาสู่ขอ ค่าดองบ่แพง
6
ให้รีบมาน้องตั้งตารอ คอยนานวันใจแม่พ่อ
7
ท่านจะไม่รอลูกเคยบ้า
8 นะคะ
นไกล
ต่อ8 ครั้งนะคะ
พิสูจน์ดวงใจ ถ้าอายจริงมันคำสัญญา นัดคุยกันวันเข้าพรรษา
1 2
ถ้าอายมาน้องคงดีใจ
3
ให้มายืนยัน
4
รับประกันกับพ่อ
5
เอาไว้ ออกพรรษาเลิกดีเมื่อไรเฝ้าบอกผู้ใหญ่อายมาสู่ขอ
6 7 8 8 7 6 5 4 3 2 1พับขาอำลานะคะพับขาค่ะ
หากจริงใจ
บริหารข้อเท้า
อย่าให้คอยนาน น้องอายสายตาชาวบ้านอยากให้อายนั้นรีบมาสู่ขอ
1 2 3 4
ค่าดองบ่แพง
5
ให้รีบมาน้องตั้งตารอ
6 7
คอยนานวันใจแม่พ่อ
8
ท่านจะไม่รอลูกเคยบ้า
8 7
นไกล
6
พิสูจน์ดวงใจ
5
ถ้าอายจริงมันคำสัญญา
4 3
คุยกันวันเข้าพรรษาถ้าอ้ายมา
2 1
น้องคงดีใจ ให้มายืนยัน
1 2
รับประกันกับพ่อ
3
ไว้ ออกพรรษา
4
แล้วปีเมื่อไร
5
เอาบอกผู้ใหญ่ อ้า
6
ยมา
7
สู่ขอ
8 8 7 6 5 4 3 2 1ค่ะอำลาเลยนะคะแยกขาค่ะ1ค่ะ2ค่ะ3ค่ะ4ค่ะ5ค่ะ6ค่ะ7ค่ะ8ค่ะ9ค่ะ10ค่ะวางไม้นะคะ